สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาที่ พัทลุงนะครับ แฮช นะครับ Yarin บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นตอนนี้ก็สบายมากนะครับมีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาเจียกนะครับเขาเจียกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดู มันจะมีที่นะครับ ที่เที่ยวอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีบรรยากาศในร้านอาหารนะครับนี่ทีนี้ มันจะมีมุมให้เราถ่ายรูปนะครับ ด้านบน แล้วก็ ลมพัดสบาย นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับด้านบนเขาแล้ว แต่ว่าต้นไม้อะไรเนี่ยเขาออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นรูปต้นไม้อะไรนะครับ ตอนที่มีต้นไม้อยู่เดี๋ยวใส่รูปให้ดูนะครับ รอติดตามชมได้ ส่วนบรรยากาศนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยบนถนนนะครับ ก็มีไฟส่องสว่าง นะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนนะครับ รอติดตามชมได้ ขอบคุณครับ